สรุปซินแสชนะทุกอย่างใช่ไหมครับ ระหว่างสถาปนิกกับซินแสใครรวยกว่ากันครับ
อยากฟังเรื่องของซินแสอีกค่ะ
ถ้าเจ้าของบ้านเชื่อซินแสจะมีสถาปนิกไว้ทำกล้วยอะไรครับ เรียนพี่น้องชาวสถาปัตย์ขอรับบริจาคเรื่องสะเทือนใจ ประสบการณ์พีคๆกับซินแสของทุกท่านทีครับ ขอบคุณครับ ไอสัตว์เล่าทั้งวันก็ไม่จบ
เอาเรื่องไหนก่อนดีอะ
เปิดคอมแป๊บแป้นมือถือมันเล็ก
มามาเดี๋ยวกูจะบอกให้
เชี่ยกูอยากแชร์มานานแล้วบ้านหลังแรกที่กูโดนซินแสแก้แม่งเป็นซินแสไปแล้วนะ
ธรรมชาติสัสๆมาบอกเสาออกแล้วหลังคามันจะลอยยังไงวะ
เชดโด นวล ซินแสคือคนที่อยู่บนจุดสูงสุดในการก่อสร้าง ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าของงาน โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ แม้คุณจะงัดปริญญาที่เรียนมา 5 ปี บวกป.โทเข้าไปอีก 2 ใบ เพื่อพยายามชี้แจงว่าทำไมห้องนอนถึงไม่ควรอยู่ในทิศที่แดดส่อง ก็ไม่อาจต่อสู้กับนิ้วชี้ของซินแสที่บอกว่าทิศนี้เป็นมงคลได้ ความเป็นมงคลเป็น concept ที่ abstract มาก สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับตำราและความเชื่อ ให้สถาปนิกแต่ละคนมาเล่าเองเลยดีกว่าว่าเจออะไรมาบ้าง โดนตอนลงเสาเอกครับ ตอนทำพิธีซินแสแกไปชี้ตำแหน่งหลุมห่างจากในแบบเกือบ 2 เมตร บ้านเลื่อนทั้งหลัง จากที่ทำโรงรถไว้ตรงกับประตูรั้ว ตอนนี้จอดทีโค้งเป็นงูเลยจ้า เป็นมงคล
ลูกค้ามีซินแส5คนค่ะ ให้เมียเลือกมาเองเลย เปิดทุกตำรา ดูยันทิศน้ำดีเข้าบ้าน น้ำเสียออกถนน กลัวไม่เป็นมงคล เดี๋ยวไม่ได้ทรงหัวมังกร แปลนบ้านใช้ตาราง8ช่อง ทุกสิ่งโป๊ยก่วย สรุปไม่ได้สร้างค่ะ เพราะซินแสตีกันเอง
เป็นมงคล
คืออันนี้เป็นเคสออกแบบออฟฟิศให้บริษัทญี่ปุ่นนะ ก็คิดว่าจะรอดแล้วใช่ปะ ตอนรับ brief จากหัวหน้าญี่ปุ่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ออกแบบไปจนเสร็จ อยู่ดีๆหัวหน้าคนไทยก็ติดต่อมา แล้วบอกให้เราทำแบบใหม่ เพราะไปดูดวงแล้วหมอทักว่าที่นั่งของตัวเองห้ามหันหน้าไปทางนู้นทางนี้ ความพีคคือจากนั้นไม่นานน่ะ พนักงานลาออกหมดทั้งออฟฟิศ เลยไม่รู้ว่าที่หมอทักมาเนี่ย ทักถูกหรือทักผิด
เป็นมงคล จริงๆแล้วฮวงจุ้ยมันก็มีพื้นฐาน มีศาสตร์การออกแบบแฝงอยู่บ้าง เช่น น้ำไว้หน้า ภูเขาไว้หลัง ซินแสเขาจะอ้างสมดุลหยินหยาง อ้างตำราเสริมสร้างบารมีอะไรก็แล้วแต่ แต่การมีแหล่งน้ำไว้หน้าบ้าน จะช่วยลดอุณหภูมิของลมร้อนที่พัดเข้าสู่อาคาร ในขณะที่ภูเขาหลังบ้านก็ป้องกันโจรเข้า เพิ่มความปลอดภัย พอจะมีเหตุผลฟังขึ้นของมันอยู่ แต่ไอประเภทที่สั่งให้ทำประตูเป็นเลขเปรตๆนี่หาทำล้วนๆ ช่างไม้ได้ยินก็ศูนย์ทุกคนที่หนักสุดคือพวกโชว์เหนือ สั่งให้เอาเสาออก บอกว่ามันขวางทาง เทพจะเดินผ่านไม่ได้ คืออยากรู้จริงๆว่าเป็นเทพแล้วจะมาเดินทำเกลืออะไรในบ้านคนน่ะ แล้วมึงคิดว่าเทพที่เดินอ้อมเสาไม่เป็นเนี่ยจะช่วยอะไรชีวิตมึงได้จริงๆเหรอ เราไม่ต้องมีความรู้ทางการแพทย์ก็สามารถเชื่อหมอได้เพราะหมอมันเรียนหนักผ่านข้อสอบมา100 test ผ่านการรับเคสมา1,000 ชั่วโมงกว่าจะได้ใบประกอบโรคศิลป์มายืนอยู่หน้าผู้ป่วยได้แต่ซินแสมันไม่เป็นอย่างนั้นไงอาชีพซินแสมันไม่มี peer review ไม่มีสภามาตรวจสอบถ้าแนะนำและทำบ้านพังก็ไม่โดนยึดใบประกอบไม่ต้องสอบใครอยากจะตั้งสำนักตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ก็ได้แถมเวลาเรียกเก็บตังค์ลูกค้าก็ไม่เคยต่อสักบาทในขณะที่สถาปนิกต้องกราบแล้วกราบอีก กูบอกเลยนะจากสถิติที่กูทำบ้านมาคนที่รวยมากๆมากๆมากๆ 99% เนี่ยมีหมอดูเป็นของตัวเองหมดส่วนพวกที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจะยังไม่รวยมากบริษัทกูมีบ้านตั้งแต่10ล้านยัน300ล้านอี300เนี่ยแม่งเชื่อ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 สัสเชื่อระดับเพชรยอดมงกุฎคำพูดติดปากลูกค้าที่รวยล้นฟ้าอภิมหารวยคือ
ใครไม่เชื่อแต่แม่เชื่อ
และความพีคคือจะเซ็นสัญญาก่อสร้างกันแล้วมึงซินแสของคุณแม่เสือกทักว่าฤกษ์ยังไม่ดีให้รอ1 ปีถึงจะสร้างได้ทุกคนเหวอเจ้าของบ้านเหวอแล้วโครงการก็พักไปจริงๆปีนึง
คือถ้าแสดงตัวตั้งแต่ต้นมันก็ทำงานร่วมกันได้แหละ ลูกค้าบางคนถึงขั้นเตรียมข้อมูลการมูให้เรียบร้อยตั้งแต่เริ่มออกแบบเลยก็มี แต่ไม่รู้ทำไมคนพวกนี้ชอบโผล่มาตอนกำลังก่อสร้าง ปิดแบบดีไซน์กันเสร็จไปตั้งนานแล้วทุกที
เคยเจอแบบ owner เอาแบบไปให้ซินแสตรวจอะสุดท้ายมาบอกว่าก็เดี๋ยวผมคงให้ซินแสดูตอบเลยงั้นเราจบกันตรงนี้แล้วกันเนอะดอยงานไปออกแบบเองเฉยเลย
แต่จะว่าไปแล้ว มีซินแสบางทีมันก็ดีเหมือนกัน พวกมาถึงฟันฉับ ทุกอย่างจบ ฤกษ์งามธาตุเทิดอะไรไม่รู้แหละ แต่งานที่ดีอ่ะคืองานที่เสร็จ ไม่งั้นนะ บางงานก็ได้แก้แบบกันไปยันชาติหน้านั่นแหละ
เคสซินแสสำแดงอภินิหารที่กูเจอมากับตัวคือวันยกเสาเอกเสาเอกคือเสาต้นที่สำคัญที่สุดของบ้านความเชื่อโบราณเขาเลยให้ทำพิธีขึ้นเสาเอกก่อนเพื่อเสริมดวงแล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางตอนแรกอากาศก็มัวมัวไม่มีลมไม่มีแดดนะแต่พอซินแสมาถึงเมฆแม่งแหวกเว้ยแหวกแบบให้พระอาทิตย์ขึ้นน่ะแหวกจนกูกับเพื่อนต้องหันมามองหน้ากันเมฆแหวกอย่างเดียวไม่พอถ้าจะเอาฤกษ์ Triple S เนี่ยมันต้องมีฝนโปรยด้วยซึ่งโปรยจริงไอสัตว์โปรยแบบเหมือนซินแสจ้างรถน้ำกทมมาฉีดฟอกกี้อะมึงกู get แล้วว่าทำไมคุณแม่ถึงเชื่อพีคลำดับสุดท้ายคือพอพิธีจบทุกคนแยกย้ายกลับบ้านเมฆหายหมดฟ้าแดดจ้าเฉย เชี่ยเป็นมงคลว่ะ